คนวันอังคารได้ไพ่ Six of Cup Six of Cup เป็นไพ่ที่ต้องพยากรณ์ว่ากำลังจะแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องเก่านะครับให้ มีความสุข นะครับและมีการแก้ไขปัญหา ต่างๆไม่ว่าการงานการเงินความรักนะครับเพราะฉะนั้น Six of Cup บ่งบอกถึงถ้าเป็นการงานแปลว่ามีการปรับโครงสร้างในองค์กร มีการปรับเปลี่ยนในการงานนะครับและถ้าเป็นลักษณะของการได้งานใหม่นะครับเกิดจากคนแนะนำหรือคนรู้จักไม่ว่าจะเป็นเจ้านายนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องไม่ว่าจะเป็นลูกค้าจะมีการแนะนำจากการงานส่วนการงานที่เปลี่ยนแปลงไปถ้าคุณอยู่ในสายการตลาดคุณอาจจะเป็นองค์กรใหม่แต่คุณก็ยังทำงานทางการตลาดอยู่นะครับในเรื่องของการเงิน ความโชคดีของคุณไม่ว่าเกิดวิกฤตอะไรคุณเป็นคนมีการวางแผนทางการเงินมาก่อนเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาส ต้องใช้เงินเก่าไปก่อนในกรณีที่มีปัญหาวิกฤตทางการเงินจนคุณสามารถหาเงินใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วก็มีความมั่นคงมากขึ้นในทางการเงินและคำว่า Six of Cups คือการคลี่คลายปัญหาหนี้สินเก่าๆต้องใช้คำว่าให้ลดลงและหมดไปได้ครับนะครับในเรื่องของความรักเขาบอกว่าความรักเขาบอก Six of Cups ว่าคนรักเก่าความรักเก่าจะ return คำว่า return ความหมายคือ return ในทิศทางที่สมหวัง return ในทิศทางที่คน ที่คุณรักจะกลับมานะครับคนรักเก่าคือคนที่คุณรักนะครับไม่ใช่คนรักเก่าๆสมัยไหนก็รู้ไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่คุณ คุณจะเลือกนะครับเพราะในเรื่องของความรักแปลว่า มีโอกาสสมหวังกับอดีตที่กลับมาและมีโอกาสสมหวัง กับปัจจุบันในอนาคตส่วนใหญ่ความรักของคุณถ้าเป็นโสดจะเกิดจากการแนะนำนะครับจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำสองคนวันนี้นะครับส่วนเรื่องโชคลาภคุณมีโชคกับ เลขหก นะครับเพราะฉะนั้นเลขหกของคือคุณคืออะไร หกสิบสอง หกสิบห้าและหกสิบหกครับอ่ะโอเค
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด subscribe และกด follow กันด้วยนะคะ